จูงกะสวัสดีบาทแมวบองปูนบาทเรือเนี่ยเนาะ วันนี้อยู่กับช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม อยู่กับพลายส่งเสด็จนะครับในวันนี้ ที่บ้านของน้องอาร์ตนะครับตอนนี้ก็พามาดู พลายส่งเสด็จนะครับ ก็เดินไปเดินมานะครับผม ช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยนะครับ พามาดูคุณยายด้วยนะครับ อาร์ตคุณยายชื่อมัวอาร์ต
ยายทองคำ
คุณยายทองคำนะครับ กับเจ้าไอ้วะเจ้าอะไรไหมน่ะ
ฮะ
เจ้าไอ้ฮะส่งเสด็จมั้ยน่ะ
ประตูเจ้า
นะ
ประตูเจ้าคนนี้ลุ้น
โอ้ คุณยายทองคำนะครับ อันนี้อยู่กับโหลนนะครับ น้องอาร์ตว่างั้นนะครับผม วันนี้อยู่กับใครลูก
อยู่คนเดียวครับวันนี้
อยู่คนเดียว
ครับผม
เอามาตอนไหนนี่เอา
ตอนเช้าครับ
ฮะ
เอามาตอนเช้าครับ
เอา ส่งเสด็จนะครับผม เอามาเมื่อเช้าเหรอ
ครับผม
แล้วมันอยู่กี่วันอยู่นี่
น่าจะตอนค่ำก็จะเอากลับบ้านครับจะกลับวัด
โอ้ ไปอยู่วัดอีก
หมูนัดมาเจาะเลือดแล้วมั้งผมก็จำไม่ได้เหมือนกันครับ
แล้วตอนนี้ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้ว
800 กว่าคนนี่ครับ
โอ้ทำไมเร็วจัง ฮะ
ไม่ค่อยลงคลิปเน็ตมันไม่ค่อยดี
มันเป็นยังไง
ก็ดี2 วันลงได้คลิปเดียว
2 วันลงได้คลิปเดียว
ครับผม
มันเป็นยังไงเน็ตไม่ดีเหรอ
ครับเน็ตไม่ดี โอ้ย
น้องอาร์ตบอกว่าเน็ตไม่ดีนะครับ เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปให้รับชมกันนะครับผม
ครับผม นี่ เตะเตะเตะ
อยู่เฝ้าช้างคนเดียวนะครับน้องอาร์ต
ครับผม
ยายม้วนไปไหนยายม้วนน่ะ
ยายม้วนไปบ้านครับ อยู่บ้าน
คุณยายทองคำถึง100 กว่าปีไหม
น่าจะครับ
100 กว่าแล้วเนาะ
ครับน่าจะร้อยกว่าเพราะว่าย่ายายทวดแล้วว่า ตั้งแต่เกิดมาก็เห็นตัวเท่านี้เลยครับเขาว่า ครับผม
ช่วงนี้ช้างเด็กจะไปไหนไม่ได้นะครับผมช่วงนี้
ครับผม
ช้างเด็กจะไปหากันไม่ค่อยได้นะครับทาง โครงการเขาห้ามนะครับเพราะว่ามีโรคระบาดนะครับช่วงนี้นะครับ วันนี้พามา หาน้องอาร์ตนะครับ
ครับผม
กับคุณยายทองคำ คุณหลานอะไรนะฝั่งนู้นเขาชื่ออะไร
ชื่อแม่สาวน้อย
แม่สาวน้อยนะครับและหลุน
โดนทรงสดิบ
ส่งเสด็จนะครับบอกว่าตอนเย็นก็พากลับบ้านนะครับเดินกลับบ้านนะครับผม
ครับผม
ส่งเสด็จนะครับ หลบโละระบ่นอน
บอกแล้ว
นะเปิดไปไหม
โอ้โหไอ้จันจะล่วง
แม่นบ่แม่ตะกี้หรอ
เฮ้เบน เบนเบน
ดูงาส่งเสด็จครับ
เบน
น้องอาร์ตบอกว่าออกงาแล้วไหนดูสิ
บอสู บน
ไอ้ห่วงบ่
บนบน
โอ้โห
เอาดีในครั้งแรกจังเอาสูงบนสูงบน
โอ้นี่
บนสูง
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาให้ดูแค่นั้นแหละ ได้อะไรกินข้าว
แกงไก่
กินหรือยัง
ต้มไก่ กินแต่ตอนเช้า
ได้กินหรือยัง
ยังไม่หิวเลยครับ
กินข้าวเที่ยงเหรอ
ครับผม
ไหนพาไปดูข้าวสิ
กับข้าวน่าจะมวนไอ้ดอกบนนายบอยแบบผุย ดิ้งบ่อยอยู่นี่
ไอ้ว่าทีนี่
ฮะ
ไอ้ว่าที
บอกว่า
แม่นบ่
ท่านไปไอ้ละ
ส่งเสด็จนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปบ้านทองคูณบ้าง ห้องบ่เต้ย
นะครับ
ห้องบ่
ห้องอยู่ครับ
ทองคุณไหม
ครับ
พ่อไปใส่นี่
ห้องกลับแล้วครับ
เปลี่ยน
มีมาแทน
โอ้ เปลี่ยนกันไปกันมา พี่ไส้ดิ
ใช่ครับไปบ้าน ทางเหือครับผมน้องเหือ
ฮะ
ไปบ้านพี่นางครับ
ไปแล้วก็มา
ไปกับมาแล้วครับผม ตอนแรกกับมา
ข้างนี้ก็ลืมซื้อ
ครับพังแพครับผม
ทางเพลย์นะครับผม หามุมก่อนนะครับเพราะว่ามันมืดนิดนึง ในทางนี้ได้ครับ ไงเนาะ
ครับผม
ลูกตัวหนึ่งบ่
หนึ่งแล้วครับผม
สวยครับช้างเชือกนี้ ใบหูใหญ่หน้าใหญ่ครับ เดินมาหากล้องด้วย พังเพล วันนี้ร้อนเนาะวันนี้เนาะ
ครับผมร้อนมากเลย
ร้อนสุดๆเลยวันนี้น่ะ โอ้โหครับร้อนมากเลยวันนี้ อากาศนี่
ร้อนแต่7 โมงเลย
ร้อนจัด
7 โมงตัดหญ้าร้อนร้อน เอา
เดี๋ยวไปดู ทองคูณกันดีกว่าครับ เขาอยู่ยังไงนะครับทองคูณ รู้สึกว่าเขาจะกินเก่งนะครับทองคูณเนี่ย
เก่งมากครับผม เอาละจำได้แล้ว จำเยื้องได้แล้ว
ทองคูณ ฮัลโหล สุดโล มาแล้วครับสุดโลนี่ กินเก่งนะครับนี่ ทองคูณ จับมือ จับมือไปทำอะไร หนูได้กินกล้วยยังลูกวันนี้
กินเยอะครับกินเป็นเครือแล้ววันนี้
โอ้ ทองคูณหนาตึบเลย
เพราะว่าเอาเพื่อมาฝากจากบึงกาฬ
นี่นะ
ครับผม ป่วยของฝากจากบึงกาฬ
แม่เขาเป็นยังไงบ้างแม่เขา
อ้วนใหญ่ครับผม แม่ครับผม
มีกำหนดมาง่ายไหม
เพราะว่าอีก4 เดือนครับผมมันหมดสัญญาครับ
สัญญาก็มาเลย
ครับผม
โอ้ยไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่า ของไอ ทางนั้นเขาดูแลน่ะ
ครับ
หญ้าเยอะนี่เยอะ
เยอะครับยาแม่น้ำโขงเยอะครับผม
ครับ ทองคูณนะครับ
ก็ อยู่กับป้าแพร
โอ้
กล้อง
เดินตามอีก
ตามกล้อง
ฮะ เอาอะไรลุงเอาอะไรเอา เอาอะไร เออ เดี๋ยวเอา <laughs> เออเอาละ ได้กลิ่นนะครับได้กลิ่นล้วงใหญ่เลยครับ อากาศร้อนครับวันนี้เดินไปไหนมาไหนนี่โอ้โหร้อนจัดเลยนะครับช้าง ดีนะครับช้างมีร่มอยู่นะครับผม
ไปเลย
เดินไปเดินมาแล้วครับทองคูณนะครับ เดินไปเดินมาก็มาหาพี่อีกแล้ว เอาอะไรหนูจะเอาโทรศัพท์แล้วครับ
หนักหนัก พี่ พี่ครับพี่ครับพี่ครับเอาแกมก่อนนะ
หอมแก้มพี่เต้ยนะครับ ทองคูณ คนโก้
แกมก่อน เลยน้ำด้วย เชื่อก่อน ร้อนอันนี้ร้อนมากเลย
ร้อนครับร้อนจัดโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็รับชมกันแค่นี้นะครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับจูงกะ